สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตอนนี้ไผ่ซางหม่นนะคะ มาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกัน หลังจากที่หน่อไหมแทงขึ้นมา เขาเริ่มโชว์ลำแล้วค่ะ ลำสวยนะคะตัวนี้ ฝนก็เริ่มทิ้งช่วงไปแล้วนะคะ สักประมาณเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ ที่สวน ไม่มีฝนตกลงมา แต่ต้นไผ่ก็ยังทยอยแทงหน่อขึ้นอยู่เรื่อยๆค่ะ สังเกตลำนี้นะคะ ก็คือตรงขึ้นไปเลย เขาจะไปแตกใบอยู่ช่วงบนเลยนะคะ ถ้าลำไหนที่สมบูรณ์ ลำตรงค่ะ ลำสวยมากนะคะ ช่วงนี้ก็มี พี่ๆจากหลายพื้นที่นะคะ แวะเวียนเข้ามา ชมต้นพันธุ์นะคะ แล้วก็รับ ต้นพันธุ์ไผ่ไปปลูก เนี่ยค่ะ ลำตรงสวยจริงค่ะตัวนี้ ก็คือเขาเป็นหน่อใหม่นะคะ หน่อใหม่ของ ปีนี้เลยค่ะ จะแทงออกมาแล้วก็แป้งค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเขายัง อายุยังไม่เยอะนะคะ ตัวนี้ทางสวนไม่ได้ แต่งกอนะคะ ก็คือไม่ได้ตัด ตั้งแต่ครั้งแรกที่ปลูกก็คือไม่ได้เอาต้นที่ลำเล็กๆออกนะคะ เดี๋ยวรอให้กอใหญ่อีกสักหน่อยค่ะ ทางสวนก็จะมาตัดแต่งใน ต้นที่มีขนาดลำเล็กๆออกนะคะ เพื่อให้กอสะอาดแล้วก็ จะได้ดูลำใหญ่ๆ เนื่องจากว่าการสางกอนะคะ ก็ดีค่ะ เขาเรียกว่า ตัดต้นที่เก่าๆออกนะคะ หรือต้นที่ลำเล็กๆออกเพื่อที่ให้หน่อ หรือว่าต้นที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ ได้เติบโตเต็มที่ค่ะ สารอาหารจะได้ไม่ต้องแย่งกันมาก ปลูกเพื่อทำแนวบังลมได้เลยนะคะ ตัวนี้ได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ ปลูกกั้นทำแนวรั้ว ตัวนี้ก็สามารถทำได้เนื่องจากว่าเป็นไผ่ที่ กอไม่รกนะคะ และกอก็ ไม่เฉียงไป ด้านนอก ก็จะลำต้นตรงขึ้นไปเลย ก็จะทำให้อีกอย่างก็ดูสะอาดตาเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ พี่ๆที่สนใจต้นพันธุ์นะคะ ตอนนี้ก็ทางสวนก็ยังมีต้นพันธุ์แบ่งปันอยู่นะคะ สนใจต้นพันธุ์ก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ